สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพัฒนันในช่อง Numepetch Channel วันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทเรียนใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องประเภทของเครื่องดนตรีค่ะ ค่ะ ในสมัยโบราณนะคะ มนุษย์ได้คิดประดิษฐ์สิ่งที่ทำให้เกิดเสียงว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ การยิงธนู ค่ะ มีอะไรอีกคะ การเป่าเขาสัตว์ ใช่ค่ะ อะไรอีกนะคะ ฮะ อะไรนะคะคุณครูไม่ค่อยได้ยิน อะไรนะคะ การผิวปาก ใช่ค่ะ การผิวปาก ทางนี้นะคะ อ๋อ การตีกรอกเคาะไม้ ใช่ค่ะเด็กๆ เรามีด้วยกันหลากหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเป่าเขาสัตว์ ยิงธนู ตีกอกเคาะไม้ หรือการผิวปาก ล้วนทำให้เกิดเสียง สิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดเสียงเหล่านี้ค่ะ เขาจึงเลยเรียกว่าเครื่องดนตรีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูนะคะ ว่าประเภทของเครื่องดนตรีไทยมีทั้งหมดกี่ประเภท มีอะไรบ้างนะคะค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
หนึ่ง ประเภทเครื่องดีด เป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ มีสายผูกติดกับไม้ขึงให้ตึง ใช้นิ้วมือที่ดีดดีดสายให้สั่นสะเทือน ทำให้เกิดเสียง เช่น พิณเปี๊ยะ พิณน้ำเต้า จะเข้ ซึง สอง ประเภทเครื่องสี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ หนังสัตว์ มีสาย มีกะโหลก เสียงขนาดต่างๆทำให้เกิดเสียง โดยการเสียดสีกันของวัสดุในตัวเครื่องดนตรีจนเกิดเป็นเสียงดังกังวานไพเราะ สะล้อ ซอสามสาย ซอด้วง ซออู้ สาม ประเภทเครื่องตี เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียง ด้วยการตีหรือเคาะ แบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง เครื่องตีที่ทำจากไม้ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม สอง เครื่องตีที่ทำจากโลหะ ฆ้องวงใหญ่ ฉิ่ง ฉาบ สาม เครื่องตีที่ขึงด้วยหนัง ตะโพน กลองทัด สี่ ประเภทเครื่องเป่า เป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการเป่า แบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง เครื่องเป่าที่มีลิ้น เช่น ปี่นอก ปี่ใน เครื่องเป่าที่ไม่มีลิ้น เช่น ขลุ่ยเพียงออ แคน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียน
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นช่วงวัดความรู้ของเด็กๆค่ะ เราจะมาดูว่าเครื่องดนตรีที่คุณครูจะให้ดูแต่ละชนิดนะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างเด็กๆยังจำได้อยู่หรือเปล่า มาดูอันที่หนึ่งเลยค่ะ อะไรคะอันนี้ อันนี้ตีค่ะ ตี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  ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือระนาดนั่นเองค่ะ ระนาดอะไรคะเด็กๆ ระนาดเอกค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ปึ๊บ ค่ะเครื่องตีชนิดนี้คืออะไรคะ เอ๊ะใครรู้บ้างทำอย่างนี้ค่ะทำอย่างนี้ค่ะ อะไรคะ อ่าใช่ค่ะจะเข้นั่นเองนะคะค่ะซึ่งเด็กๆก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมคะจะเข้มีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะคะต่อไปข้อที่สามค่ะ ปึ๊บ อ่า ให้เวลาคิดค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรคะ ถูกต้องค่ะนั่นก็คือฉิ่งนั่นเองนะคะที่เวลาเล่นนะคะตึ้งชิงชิงฉับชิงฉับนะคะต่อไปค่ะอันที่สี่ค่ะปึ้ง อะไรนะ ใช่แล้วค่ะถูกต้องค่ะนั่นก็คือกลองทัดนั่นเองนะคะ ค่ะเก่งมากเลยนะคะเด็กๆค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสามารถทบทวนความรู้ได้นะคะจากในหนังสือเรียนนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและใบงานที่คุณครูแจกให้ไปด้วยนะคะค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปศึกษาเครื่องดนตรีประเภทต่างๆมาแล้วสรุปมีเครื่องดนตรีทั้งหมดกี่ประเภทคะ ถูกต้องค่ะมีด้วยกันสี่ประเภทนั่นเองนั่นก็คือ เครื่องดีดถูกต้องเครื่องสีถูกต้องเครื่องตีถูกต้องเครื่องเป่าถูกต้องเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเรามีเครื่องดนตรีทั้งหมดสี่ประเภทนะคะซึ่งเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนั้นมีความแตกต่างกันไปค่ะลักษณะการเล่นก็แตกต่างกันเมื่อนำเครื่องดนตรีแต่ละประเภทนะคะมาบรรเลงรวมกันนะคะจะทำให้เกิดเพลงที่ไพเราะนะคะน่าฟังค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้พบกับคุณครูพัฒนันนะคะในช่อง Numepetch Channel วันได้ใหม่นะคะในคราวหน้านะคะอย่าลืมติดตามนะคะกดไลค์แล้วกด subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย